มาล่วงหน้าแล้วในกิจตรงนี้ค่ะมาเพื่ออะไรมาเพื่อถวายร่วมกันถวายเสนาสนะโดยคุณกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ค่ะเป็นผู้ก่อสร้าง ในสถานที่นี้20 กว่าล้านค่ะ ค่ะขอเราทั้งหลายร่วมกันอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นของท่านนะคะแล้วก็บุคคลที่นำบุญ นะคะมาให้พวกเราได้ร่วมกันเจริญกุศลคือท่านพระอาจารย์พยอมจากเมืองจันทร์ค่ะ
ใช่ใช่
ร่วมเดินและก้าวตาม
อาตมาชอบคำที่จำที่ปากเขามาว่า 1,000 league of journey beginning with single step
พูดภาษาไทยค่ะ
หนทางพันลี้เริ่มต้นที่ก้าวก้าวที่หนึ่ง ก้าวก้าวแรก
เจ้าค่ะ อ๋อค่ะ อยากฟังว่าเราจะทำเป็นคนแรกอ่ะภาษาบาลีว่าอะไรอ่ะเจ้า
อาหังปัทมัง
อาหังปัทมังอาหัง
อาหังปุเร
อาหังปุเรอาหังปัทมังต่างกันหรือเปล่าคะ
ศัพท์ต่างกันความหมายเหมือนกัน
ค่ะ